สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ในวันนี้รายการของเรายังอยู่ที่อำเภอบางบัวทองเพราะว่าเรามีนัดหมายที่จะสนทนากับท่านผู้อำนวยการ และท่านผู้จัดการของโรงเรียนปิยฉัตรนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนระดับเตรียมอนุบาลไปจนถึงระดับประถมศึกษาก่อนหน้านี้ได้เคยสัมภาษณ์ท่านผู้ก่อตั้งแล้วก็ท่านที่ปรึกษาของโรงเรียนไปแล้วนะครับโรงเรียนมีจุดเด่นที่สำคัญนั่นก็คือการน้อมนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการเรียนการสอนปลูกฝัง บรรดาเยาวชนนะครับซึ่งยังเป็นหน่ออ่อนเล็กๆของสังคมไทย ให้เขาเติบโตต่อไปโดยถ้ายึดหลักของความพอเพียงแล้วก็หวังอย่างยิ่งว่าเขาจะเป็นคนดีแล้วจะเป็นกำลังที่สำคัญของสังคมไทยในอนาคตต่อไปวันนี้เราจะไปสนทนากับเรื่องของการเรียนการสอนและก็การบริหารการจัดการของโรงเรียนนะครับโดยจะมีท่านผู้อำนวยการอาจารย์นรีนาถคงปรีพันธ์แล้วก็ท่านผู้จัดการของโรงเรียนนะครับก็คืออาจารย์ จันทิมายานประสาทเนี่ยทั้งสองท่านจะมาร่วมกันพูดคุย ในรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงของเราในวันนี้ครับไปติดตามครับ เนื่องจากที่นี่เป็นโรงเรียนทั้งเตรียมอนุบาลเป็นอนุบาลแล้วก็ชั้นประถมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลักสูตรเนี่ยเราวางไว้ยังไงท่านผู้อำนวยการช่วยอธิบายสักนิดนะครับ
เรื่องหลักสูตรนะคะคือจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องคงต้องย้อนกลับไปดูที่วิสัยทัศน์ก่อน
ครับ
นะคะวิสัยทัศน์ของโรงเรียนเนี่ยก็คือคุณครูต้องมีศักยภาพสามารถจัดการเรียนรู้ให้เด็กมีคุณภาพได้
อืม
นะคะแล้วก็มองไปที่ตัวพันธกิจว่าพันธกิจเนี่ยก็คือต้องบุคลากรทุกคนเนี่ยต้องพัฒนาตนอยู่เสมอ
อืม
เพื่อที่จะได้นำไปสู่การจัดเรียนรู้การการเรียนรู้ได้ตามที่เราวางกลยุทธ์ไว้นะคะนั้นตรงนี้สิ่งที่เราต้องทำเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือบุคลากรตั้งแต่ผู้บริหารมาจนถึงตัวครูเนี่ยต้องพัฒนา
ครับ อืม
แล้วก็มองว่าเรามีทิศทางไปในทิศทางไหน
อืม
เหมือนว่าเราต้องมองไปที่ธงที่เราปักไว้
อืม
นะคะจากนั้นเมื่อคุณครูรู้และรู้ตัวตนแล้วว่าจะต้องทำอย่างไร เราก็มองนโยบาย
อืม
มองหลักสูตร
อืม
เอามาคลี่กัน
อืม
แล้วก็ ทำความเข้าใจกับคุณครูตรงไหนที่ยังไม่เข้าใจก็เวิร์กช็อปกันหาผู้รู้เข้ามาให้ความรู้
ครับ อืม
จากนั้นองค์ประกอบครบแล้ว ก็มองไปที่ตัวเด็ก
อืม
มองไปที่ตัวเด็กว่าธรรมชาติของเด็กที่นี่เป็นอย่างไร
ครับ
นะคะนั้นเวลาจัดการเรียนรู้เนี่ยเรามองว่าจัดอย่างไรให้เด็กเรียนรู้เหมาะสมกับตัวเขา
อืม
เหมาะสมกับ สิ่งแวดล้อม
สภาพแวดล้อมของเขาด้วยครอบครัวเขาอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
สภาพแวดล้อมของเขาถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะก็จะเป็นลักษณะนี้ฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยที่เรามองกันก็คือจัดการเรียนรู้ในเชิงบูรณาการ
อืม
จัดการเรียนรู้แบบโครงงานจัดการเรียนรู้แบบโครงการ
อืม
แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ลืมวิจัยในชั้นเรียน
อืม
ตรงนี้ค่ะคุณครูเราจะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนเพราะว่าจากการประเมินแต่ละครั้งของ เขตพื้นที่
ครับ
จะให้คำชื่นชมว่าโรงเรียนนี้จัดการเรียนรู้ที่ครบวงจรแล้วก็
อืม
ที่สำคัญคือวิจัยในชั้นเรียนของเราเนี่ย เป็นที่ยกย่อง
ครับ
ค่ะค่ะ
คราวนี้ธงที่เราปักไว้เนี่ยคือยังไงเพราะว่าบางโรงเรียนต้องการความเป็นเลิศทางวิชาการ
อืม
บางเรียนก็บอกว่าเราก็ให้เด็กเป็นศูนย์กลางเราต้องการเด็กซึ่งเป็นเด็กที่มีคุณภาพ
ค่ะตั้งธงไว้ว่าเด็กในโรงเรียนปิยฉัตรจะต้องเป็นผู้ที่เป็นคนเก่ง
อืม
เป็นคนดี
อืม
ควบคู่ไปกับคุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมกับวัย แบบพอเพียงและสมดุล
อื อันนี้เราดูในเรื่องของสภาพแวดล้อมของชุมชนที่นี่ด้วย
ใช่ค่ะใช่
อันนี้อาจจะพูดได้ว่าเป็นชายขอบของเมือง
ถูกต้องค่ะ
จะเป็นเมืองก็ไม่ใช่นะฮะ
ผสมผสาน
ผสมผสานกัน อันนี้เป็นความยากลำบากนะในการ
ค่อนข้างค่ะ
ในการที่จะจัดการเรียนการสอน
ค่อนข้างยากค่ะฉะนั้นสิ่งที่เราเราจะต้องคำนึงถึงก็คือทำไมเราต้องมีการประชุมผู้ปกครองบ่อยๆเพื่อหาบางอย่างเนี่ยเราอาจจะคิดโดยเฉียบพลันไม่ไม่ได้
อืม อืม
ก็คือต้องหาคำแนะนำคำชี้แนะหรือแม้แต่ความต้องการของผู้ปกครอง
อืม
นำมาหาข้อยุติ
ครับ
ค่ะตอนนี้ ความยากไหมเนี่ยโดยส่วนตัวแล้วคิดว่าตอนนี้ยังคงไม่ยากเพราะว่าถึงแม้ว่าจะยังเป็นสังคมผสมผสานอย่างที่ท่านบอกนะคะแต่ความเป็นธรรมชาติของเด็กๆที่เห็นเนี่ยก็ยังมีอยู่ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าครูเรามีความตั้งใจ องค์ประกอบเราครบคิดว่าเราไปได้สวยเพราะว่าเท่าที่ผ่านมานะเท่าที่ดิฉันบริหารงานอยู่ที่นี่เนี่ยเห็นการพัฒนา
อืม
แล้วจะบอกกับคุณครูเราเสมอว่าแม้แต่จุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าเป็นการพัฒนา
ครับ
ฉะนั้นทุกคนต้องไม่ท้อ
ทีนี้ขออนุญาตมาเรียนถามท่านผู้จัดการนะครับเนื่องจากว่าโรงเรียนเป็นโรงเรียนเอกชนใช่ไหมครับ เราก็ต้องมีเรื่องของการบริหารจัดการเข้ามาคราวนี้เราวางเป้าหมายในเรื่องของการบริหารจัดการ สิ่งที่เป็นโรงเรียนเอกชน ปิยฉัตรนี้ยังไง
สำหรับโรงเรียนปิยฉัตรนะคะก็สังกัดสชด้วยนะคะแล้วก็ เนื่องจากว่าต้องขึ้นตามพระราชบัญญัติโรงเรียนเอกชนฉบับใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบ ก็มีความเปลี่ยนแปลงพอสมควรนะคะแต่เนื่องจากโรงเรียนเนี่ยได้ดำเนินการในลักษณะของนิติบุคคลมาตั้งแต่เริ่มเริ่มตั้งโรงเรียน
อืม อืม
ฉะนั้นก็จะไม่มีความยากลำบากในการ
อืม
ปรับโรงเรียนเท่าไหร่นะคะเราก็ดำเนินการโดยความหลักธรรมาภิบาลและก็โปร่งใสตรวจสอบได้มีการจัดทำงบประมาณคาดการณ์สำหรับอย่างปีการศึกษาปีนี้นะคะก็ต้องมีการจัดทำแผนงบประมาณเบื้องต้นก่อนนะคะแล้วก็มีการประชุมระหว่างหัวหน้างานต่างๆนะคะแล้วก็มีการประชุมเครือข่ายผู้ปกครองนะคะว่าคือเราจะต้องมองก่อนว่าปัญหาในโรงเรียนมียังไงและแล้วก็โรงเรียนต้องการอะไรในอนาคตแล้วก็มีการประชุมปรึกษาหารือแล้วก็วิเคราะห์กันออกมาก่อนที่จะเราจะวางแผนกลยุทธ์ต่างๆต้องมีการดำเนินการเป็นขั้นตอนเราก็ดูว่าตรงไหนเราต้องการเสริมตรงไหนและแก้ไขจุดบกพร่องของโรงเรียนตรงไหนตรงนี้เราสามารถดำเนินการได้
ครับ อืม อืม
คิดว่าเต็มที่แล้วก็เป็นประโยชน์กับทั้งทั้งตัวนักเรียนเองแล้วก็ผู้ปกครองก็เป็นที่พอใจอย่างการประชุมผู้ปกครองที่ผ่านมานะคะหลังจากมีข้อเสนอจากผู้ปกครองเนี่ยเราก็ไม่ไม่นิ่งเฉยเลยเรารีบมาทำลิสต์รายการแล้วก็ดูว่าโรงเรียนต้องรีบปรับปรุงตรงไหนนะตรงไหนเป็นแผนระยะสั้นระยะกลางระยะยาวแล้วก็รีบจัดทำทันทีค่ะ
อืมมีปัญหาอุปสรรคอะไรไหมครับ ในการ
ก็ก็มีปัญหาบ้างนะคะอย่างอย่างเอ่อเวลาไปประชุมเจอโรงเรียนหลายๆโรงเรียนอ่ะบางโรงเรียนก็บอกว่านโยบายเรียนฟรีดีนะบางโรงเรียนก็บอกว่าไม่ดีนะบางทีมันทำให้มีข้อจำกัดของโรงเรียนเอกชนอะไรเงี้ยค่ะเราก็พยายามเอ่อเป็น
ดำเนินกิจการ อืม
positive thinking นะคะก็คิดในแง่บวกว่ามันน่าจะมีข้อดีมากกว่านะคะก็ก็คงเป็นความหวังดีของรัฐบาลที่ต้องการให้โรงเรียนเนี่ยมีความมั่นคงในการอยู่ไปนานๆถึงได้เอาระบบของนิติบุคคลเข้ามาจับนะคะ
อืม อืม
ทีนี้เนี่ยเราก็ประสานประโยชน์ของระหว่างรัฐบาล ต้องการให้เป็นอย่างไรโรงเรียนเป็นอย่างไรแล้วก็ผู้ปกครองเป็นอย่างไร
ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในโครงการเรียนฟรีของของรัฐบาลแล้วนะอืม
อยู่ด้วยค่ะแต่ว่าเป็นเงินอุดหนุนบางส่วนนะคะตรงนี้ต้องขอทำความเข้าใจกับท่านผู้ปกครองนิดนึงเพราะว่าบางทีคำจำกัดความสั้นๆว่าเรียนฟรีสิบห้าปีเนี่ย
อืม อืม อืม
ทำให้ผู้ปกครองท่านเข้าใจว่าทุกอย่างไม่ต้องเสียเลย
ว่าไม่ต้องควักอะไรเลย
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราได้อุดหนุนบางส่วนนะคะค่ะ
ครับ
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ที่นี่คือที่ทำงานของพ่อ พ่อบอกว่าที่นี่ เราจะได้เห็นคนไทยอยู่ใกล้กัน รับรู้เรื่องราวและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเด็กอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจว่างานของพ่อจะช่วยอะไรเราได้ แต่แล้ววันนั้น เหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้ผมเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อบอก ประโยคสั้นๆ จากเด็กอย่างผม แต่ด้วยวิธีการสื่อสารอย่างเดียวกับพ่อ ได้ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในชีวิต โชคดีของเราคนไทยที่มีในหลวง พ่อผู้ทรงงานสื่อสารอันเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของคนไทย
ร่วมเทิดพระเกียรติโดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ท่านผู้ชมครับท่านผู้อำนวยการก็ได้พูดถึงเรื่องของการเรียนการสอนนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เริ่มจากธงที่ปักเอาไว้แล้วก็ปฏิบัติตามธงดังกล่าวนั้นจากนี้ไปจะไปดูเรื่องของการบริหารจัดการบ้างครับเพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรียนเอกชน โรงเรียนจะอยู่ได้ด้วยหลายๆเงื่อนไข ทั้งเรื่องของธุรกิจทั้งในเรื่องของการยอมรับของชุมชนอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นเรื่องที่ เราน่าสนใจตรงที่ว่าถ้ายึดหลักในเรื่องของความพอเพียงปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ยังต้องเป็นธุรกิจที่ต้องดำเนินการในนามของเอกชนนั้นทั้งสองสิ่งนั้นจะประสานกันได้อย่างไรจะไปสนทนาเรื่องนี้กันต่อครับ คือโรงเรียนมี หลักสูตรที่พยายามจะปลูกฝังในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะ ตรงนี้เรานำเข้ามาเห็นว่าประมาณสัก สามสี่ ปีเรานำเข้าไปผสมผสานกับเรื่องของการเรียนการสอนยังไงครับท่านผู้อำนวยการ
เข้าไปในหน่วยการเรียนรู้เลยค่ะ
อืม
คุณครูจะต้องเขียนแผนการเรียนรู้ส่งดิฉันเนี่ยเพื่อให้เห็นว่าแต่ละหน่วยของการเรียนการสอนเนี่ย ใช้สามห่วงสองเงื่อนอย่างไร
อืม
แล้วต้องนำไปใช้จริงด้วยนะคะไม่ใช่
ตั้งแต่ระดับเตรียมอนุบาลอนุบาลประถมเลยแล้วฮะอืม
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะมีแผนอย่างชัดเจนแล้วในขณะที่มีแผนก็ไม่ได้มีแค่เป็น ทฤษฎีวางไว้
ครับ
ดิฉันจะเข้าไปนิเทศแล้วดูว่าคุณครูทำจริงไหมเมื่อหลังจากนิเทศเนี่ยเราก็จะดูว่าส่วนไหนควรเติม
อืม
ส่วนไหนดีแล้วเก็บไว้นะ
อืม
เราก็จะมาประชุมนั้นดิฉันจะประชุมเนี่ยทุกต้นเดือน
อืม
ทุกวันที่หนึ่งของเดือนเนี่ยเราจะมีการคุยกันไปข้างหลังว่าเราทำอะไรมา
ครับ เอารูปธรรมที่คุณครูนำไป สอนเอานำไปใช้เป็นกิจกรรมเนี่ยมาดูกันเลยใช่ไหม
มาดูกันเลยอย่างก่อนเปิดเทอมนี้ก็ต้องสาธิตการสอนให้ดู
อืม
ว่าถ้าคุณครูจะใช้จะสอนหน่วยนี้สมมุติสอนหน่วยที่หนึ่งเรื่องร่างกายของฉันในอนุบาลเนี่ย
อืม
คุณครูจะบูรณาการเศรษฐกิจพอเพียงเข้าไปอย่างไร
ครับ
ก็สอบสอนกันเลยดูกันเลยว่าอ่าตรงนี้ดีแล้วนะตรงนี้ควรเติมนะอะไรที่ยังไม่เข้าใจเดี๋ยวจะคลี่ให้ดูค่ะก็ก็จะเป็นลักษณะนี้
ครับ ครับ คุณครูซึ่งจะต้องเป็นแม่แบบของเด็กๆเองเนี่ยก็จะต้องยึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไหม
ต้อง
ทางท่านผู้อำนวยการให้ความ สนใจที่จะต้องดูตรงนี้เป็นพิเศษไหมฮะอืม
สนใจค่ะสร้างความตระหนักจากข้างใน
อืม
ขอใช้ขออนุญาตใช้ข้อที่หนึ่ง ของการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือระเบิดจากข้างใน
อืม
ฉะนั้นการตระหนัก ว่า หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันคือธรรมชาติของมนุษย์เรานี่แหละมันคือวิถีชีวิตของคนไทย
อืม
ดิฉันรู้สึกว่าเป็นอย่างนั้นคือเป็นวิถีชีวิตที่เราคุ้นเคยกันมาแต่เด็กๆอ่ะ
ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่
ไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่แต่เผอิญเนี่ยบางครั้งเราอาจจะมองดูเหมือนว่า
อืม
เป็นหลักสูง
โอ้
จนเกินเอื้อมแต่จริงๆเนี่ยเราจะบอกกับคุณครูตลอดเวลาว่า
อืม
มันคือวิถีชีวิตมันคือวัฒนธรรมคนไทย
อ่า
ฉะนั้นเราก็ค่อยๆค่อยๆดูทีละหัวข้อ
ครับ
ว่าตรงเนี้ยมันอยู่ใกล้ตัวเราส่วนไหน
อืม
ฉะนั้นคุณครูตอนคิดว่าคุณครูโรงเรียนปิยฉัตรณตอนนี้นะคะดิฉันมั่นใจว่า เข้าใจแล้วก็ตระหนักถึงหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย ร้อยละแปดสิบ
อืม
ดิฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
เราจะต้องมีการพูดคุยจะต้องมีการอยากจะเรียกว่าเป็นการสัมมนาอบรมอะไรกันอยู่ตลอดเวลาด้วย
บ่อยมากเลยค่ะที่นี่ที่นี่เฉลี่ยแล้วบ่อยมากครูอนุบาล
ใช่ไหมฮะ
จะบอกตลอดเลยว่าชอบ
อืม
แล้วไม่เบื่อเลยที่จะเข้าเข้ามาฟังฟังเราบ่น
อืม
ฟังเราชี้แนะ
ครับ
จะมีครูท่านหนึ่งเป็นครูอนุบาลหนึ่งทับหนึ่งแล้วบอกว่าเมื่อไหร่ที่ผอ.เรียกจะรู้สึกดีใจ
อืม
ว่านั่นเขาจะต้องได้ความรู้ละ
ถ้าจะมีการยกย่องว่าที่นี่เป็นโรงเรียนต้นแบบของการนำ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการเรียนการสอนแล้วก็ปลูกฝัง ค่านิยมดังกล่าวนี้อย่างสำฤทธิ์ผลเนี่ยอันนี้จะถือว่าเป็นความสำเร็จเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนหรือไม่ครับ
แน่นอนเป็นความรู้สึกที่คงจะบรรยายตรงนี้ไม่ได้อะค่ะ
ครับ คราวนี้ในส่วนการบริหารจัดการเนี่ยเนื่องจากว่าโรงเรียนก็เอาเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะแนวคิดปรัชญาดังกล่าวเนี่ย
ค่ะ
มาปลูกฝัง
เริ่มต้นเนี่ยจะต้อง ปลุกคนก่อนนะคะ
อืม
ถ้าเราจะสอนเด็กเนี่ยก็คือเราต้องทำเป็นต้นแบบก่อนเพราะฉะนั้นเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยท่านผู้รับอนุญาตเนี่ยก็ได้ถ่ายทอดไม่ว่าจะประชุมครูหรือว่ามีการพบปะคุณครูอะไรก็จะถ่ายทอดในส่วนนี้ให้คุณครูได้ว่าในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยท่านดำเนินชีวิตในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างไรบ้างอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณครูได้ตระหนักตรงนี้แล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองฉันจะจะไม่บอกว่าทุกคนใช้หลักปรัชญาเนี่ยมาตั้งแต่ต้นนะคะ
อืม อืม อืม
ก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงตัวเองพัฒนาตัวเอง แล้วก็พัฒนาตัวเองได้เนี่ยก็จะนำไปสู่นักเรียนได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นปลายทางคือนักเรียนเนี่ยเราก็มีความภาคภูมิใจนะคะคุณนกว่ามีเด็กป หก ที่ไปเข้าโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งเนี่ยแล้วไปประสบกับ ปัจจัยภายนอกซึ่งปัจจัยภายนอกเราก็ทราบแล้วสังคมมันมีมีการคำพูดที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเด็กเขาบอกว่าผมจะยืนยันอยู่ตรงมั่นคงอยู่ในจุดที่โรงเรียนเคยสอนความเป็นภาวะผู้นำหรือว่าความมีมารยาทความมีระเบียบวินัยผมจะขอทนจนถึงที่สุดที่จะ
อืม อืม อืม
เอ่อเอาสิ่งที่คุณครูได้สอนเนี่ยนำนำไปใช้นะคะแล้วเราคิดว่า
อืม
เมื่อเราใส่อินพุตเข้าไปแล้วเนี่ยเอาพุตเรามี เอ่อหมายถึงรักษาสภาพของตัวเองในความดีของตัวเองไม่ได้เนี่ยพอเขาเติบโตไปประกอบอาชีพเนี่ยเขาน่าจะเป็นคนดีของของสังคมได้แล้วก็ไม่ทำให้สังคมเกิดปัญหาค่ะ
อืมท่านผู้จัดการพอจะยกตัวอย่างได้ไหมว่าอะไรบ้างที่เราดำเนินการอยู่ในโรงเรียนแล้วก็เป็นเรื่องที่มันสะท้อนชัดเจน ถึงเรื่องของเรายึดมั่นในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
เออในในการ เริ่มต้นจากการวางวางแผนนโยบายของโรงเรียนเนี่ยนะคะเราก็เอาหลัก สามห่วงสองเงื่อนไม่ว่าจะเรื่องความพอประมาณ
อืม
มีเหตุมีผลในการจัดทำโครงการแล้วก็มีภูมิคุ้มกันคือในลักษณะก่อนหน้านี้บางครั้งเรื่องภูมิคุ้มกันเราอาจจะบกพร่องไปบ้างนะคะก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้มองไปข้างหน้าไกลมากนักแต่ในขณะนี้เราก็รับรองได้ว่า
อืม
เราได้นำมาใช้อย่างเต็มที่แล้วก็เงื่อนไขสองเงื่อนก็คือความรอบรู้นะคะรอบคอบแล้วก็คุณธรรมตรงนี้เนี่ยเราเป็นประกาศเด่นชัดว่าเราจะต้องเป็นคนเก่งและก็คนดีด้วยนะคะแล้วก็นำไปสู่ความสุขในแง่ของบุคคลและก็สังคมส่วนรวม
อืม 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 ครับ อืม
นะคะ
ผมเชื่อว่าอย่างที่บริเวณนี้ก็คงจะมีผู้คนที่หลากหลายต่างๆแนวคิดนะฮะ ท่านผู้อำนวยการก็บอกโอ้โหต้องทำงานความคิดกับผู้ปกครองนี่มากเหมือนกันเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย ผมเชื่อว่าลูกหลาน ผู้ปกครองที่เอาลูกหลานมาฝากเนี่ย ต่างก็มีความปรารถนาเช่นโรงเรียนต้องติวเข้มเรื่องวิชาการนะ ต้องสอนต้องอะไรต่างๆมากมายอันนี้จะเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ ถือว่าเป็นอุปสรรคในการ ในการทำการเรียนการการสอนของเรามากไหมครับ
โดยส่วนตัว ไม่เรียกว่าอุปสรรค
อืม
เรียกว่าแรงผลักดันมากกว่า
อืม
เรียกว่าแรงผลักดันเพราะว่าถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ เราจะไม่เกิดการพัฒนา
ครับ
เราจะอยู่นิ่งสิ่งเหล่านี้คือทำให้เราหันกลับมามองว่าเราบกพร่องตรงไหนไหม เราควรจะเติมตรงไหนหลายๆเสียงสะท้อนให้เรารู้ว่าสิ่งที่เราเดินมาเนี่ยถูกทางหรือยัง
ครับ
นั้นแต่ละครั้งที่เรามีการประชุมเนี่ยหรือแม้แต่แต่ละเดือนที่ดิฉันทำสานสัมพันธ์ไปยังผู้ปกครองจะบอกว่าขอรับนโยบายขอรับข้อคิดเห็นทุกข้อแต่จะขอค่อยๆทำเท่าที่ปัจจัยเท่าที่นโยบายโรงเรียนจะสามารถทำได้ณเวลานี้
อืม อืม ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ท่านผู้อำนวยการและท่านผู้จัดการนะครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณค่ะ
เรามุ่งมั่นคิดค้นพลังงานแห่งอนาคต เพื่ออนาคตของไทย ปตท พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ที่นี่คือที่ทำงานของพ่อ พ่อบอกว่าที่นี่ เราจะได้เห็นคนไทยอยู่ใกล้กัน รับรู้เรื่องราวและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ซึ่งเด็กอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจว่างานของพ่อจะช่วยอะไรเราได้ แต่แล้ววันนั้น เหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้ผมเข้าใจถึงสิ่งที่พ่อบอก ประโยคสั้นๆจากเด็กอย่างผมแต่ด้วยวิธีการสื่อสารอย่างเดียวกับพ่อ ได้ทำให้เราผ่านพ้นช่วงเวลาที่ต้องการความช่วยเหลือมากที่สุดในชีวิต โชคดีของเราคนไทยที่มีในหลวงพ่อผู้ทรงงานสื่อสารอันเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดของคนไทย
ร่วมเทิดพระเกียรติโดยคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
ทุกคนไม่ว่าจะเป็นองค์กรจะเป็นบุคคล ถ้านำแนวคิดของพระองค์ท่านมาใช้เนี่ยจะเกิดสองส่วน ประโยชน์และความสุข มนุษย์ทุกคนต้องการสองอย่างนี้ ประโยชน์ก็คือความสุขภายนอก เราต้องการสุขภาพที่แข็งแรง เราต้องการ วัตถุสิ่งของเงินทองพอสมควร แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเรามีวัตถุเยอะไม่หมายความว่ามีความสุขเยอะ คนเราพอพอใจอะไรในสิ่งที่ต้องการแล้วเนี่ย มันเป็นสิ่งที่วิเศษที่สุดแล้ว ถึงจะมีสิ่งที่แพงกว่า แต่เราพอใจตรงนี้แล้วเนี่ยพอละ เรามีความสุขของเราละทำไมพระพุทธเจ้าบอกว่าต่อให้ภูเขาทั้งภูเขาเป็นทองคำก็ไม่พอต่อความต้องการของคนแม้แต่คนเดียว ถ้าเขาไม่รู้จักพอ
เด็กที่จะต้องไปเรียนต่อในระดับมัธยม ในระดับเตรียมอุดมศึกษาและอุดมศึกษาต่อไปนั้นเขาเจริญก้าวหน้าอย่างไรจะเป็นตัววัดผลคุณภาพของโรงเรียนซึ่งเป็นจุดตั้งต้นของพวกเขา ทั้งสองท่านได้พูดถึงเด็กซึ่งเป็นที่ยอมรับกันของโรงเรียน ซึ่งรับเอาเด็กจากโรงเรียนปิยฉัตรไปแล้วก็เห็นถึงความแตกต่างนะครับว่าเด็กที่ผลิตออกไปจากโรงเรียนนี้เป็นเด็กที่มีวินัยมีความรู้จักประหยัดอดออมอันนี้คือผลงานซึ่งเป็นความภาค